บน เด้อสวยที่ดอกนี้สองร้อยสิบบาทโอ้โห แล้วเข้ามาปุ๊บปับสลับเม็ดเลยเย็ดเคเออมาดิเพื่อนเอ๋ย แม่กระโดดได้กระโดดได้ถูกจุดจริงๆนะฮะ ดอกนี้ รู้เรื่อง อือหือ มา อือหือ เบ็ดห้าบาท เบ็ดห้าบาทได้มาห้าร้อย คุ้มเกินคุณดู นะฮะ ไป
Yeah คำเตือน motherfucker สิบแปด ปีขึ้นไปเปรอะเปรอะ รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค
ก็กราบสวัสดีคุณดูทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าเกมของพ่อหนุ่มจอมโจร พี จี กันแล้วนะครับมา วันนี้ทุนสามร้อยนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปลองดูนะครับจะแตกหรือเปล่าวันนี้เรา มา เบ็ดห้าบาทกันไปก่อนนะฮะ เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ มา มาแล้วครับวายอ้าว เฮ้ยสวยมาดิ ฮึบ เย็ดแค่ อือหือยังได้อยู่ดันได้วายมาจังหวะนี้ เฮ้ยสวย ด้านบนวายยังไม่ได้ใช้นะฮะ ด้านบนเด้อสวยที่ดอกนี้สองร้อยสิบบาทโอ้โห แล้วเข้ามาปุ๊บปับสลับเม็ดเลยเย็ดเคเออมาดิเพื่อนเอ๋ย แม่กระโดดได้กระโดดได้ถูกจุดจริงๆนะฮะ ดอกนี้ รู้เรื่อง อือหือ มา อือหือ เบ็ดห้าบาท เบ็ดห้าบาทได้มาห้าร้อย คุ้มเกินคุณดู นะฮะ ไป super mega win ไปนะฮะ ห้าร้อยสี่สิบหกบาทมาฮะคุณดูไปต่อเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ปับปับสวย แล้วเข้า free game เป็นสิบบาท เพื่อนเอ๋ยเกมกำลังจ่ายเพื่อนเอ๋ย ใครอยากตามตามมาได้เลยนะฮะคลิกคลิกมาได้เลยนะลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับผมเพื่อนจ๋านะฮะโอ้โหแล้วดูมันเกาะดูมันเกาะดูมันแกะดูมันเกาะดูมันแกะคูณสิบจังหวะนี้อ๋อเฮียไม่ได้เฉยกู ปาบเขาให้เฮ้ย เฮ้ย อุตส่าห์เป็นสติ๊กกี้วาย เออมาสวย เกาะวายไปอีกหน่อยนึงสวย มาฮะ นั่นแหละเพื่อนเอ๋ยนั่นแหละเออนั่นแหละเพื่อนเอ๋ย มา สิบต้องเข้าเออสวย สองร้อยห้าสิบนั่นแหละเพื่อนเอ๋ย มาต่อเพื่อนเอ๋ย เราได้วายมาเพื่อนเอ๋ยเฮ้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 ยป้าบเขาให้สวยงามพระรามแปดเย็ดเคโอ้โหอลังการแล้วมันแตกไม่หยุดแตกไม่หย่อน เฮ้ย โอ้โหรู้เรื่องครับผม เชี่ย mega win ไปนะฮะ แปดร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับผมนะจบไปด้วย super mega win นะครับมาฮะไปกันต่อเลยจังหวะนี้ เฮ้ย scatter โผล่มาอีกหนึ่งหนอโอ้โหแล้วเพิ่มอีกหนึ่ง spin เออนั่นแหละเพื่อน โคตรคุ้มบอกเลยว่าโคตรคุ้มเออ มา ไปกันต่อครับผมได้มาแล้วหนึ่งพันหกบาท มา แต่ทางที่ผมยังไม่ได้ซื้อเลยนะฮะยังไม่ได้กดซื้อนะฮะดอกเมื่อกี้ไม่ได้กดซื้อนะฮะ บอกเลยว่ามันเข้าเองนะครับ เข้าเองอัตโนมือเอ้ยอัตโนมัติ <laughs> ไปครับผม มาฮะเออสวย ไป อือโอ้โหสวยงาม ตามท้องเรื่อง จัดไปดิเพื่อนเอ๋ย มาฮะ ไปต่อ อือ มา หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ดบาทครับผม ไป เฮ้ยเฮ้ย เบ็ดสามสิบเงียบจังวะ เหลือพันห้าผมเลิกเลยเพื่อน มาเออคิดดูไป เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย มา สวย เบ็ดสามสิบ สวยโอ้โหเต็มจอเฮียดอกนี้รู้เรื่อง รู้เรื่อง มาดิเพื่อน เออ ใส่ไปจัดหนักจัดเต็ม ป้าบเขาให้ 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 โคตรเอา เฮ้ย มันไปโดดด้านบนอีก โอ้โห เป็นไง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปดบาท หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปดบาทเพื่อนเอ๋ย มา super mega win กันไปสวยๆงามๆพระรามแปดเลยนะครับ อ่ะโอเค เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะคลิปนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยแล้วกันยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ